ดราม่าพระเครื่องเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนเนื้อทองคำ เอาอีกแล้วนะครับอาจารย์โอ๊ตบางแพหรือที่ทุกคนเรียกกันว่าเซียนแถ เปิดหลวงปู่หมุนเหรียญเสมาสมปรารถนาเนื้อทองคำให้ชาวเน็ตได้ยนโฉมกันหลังจากเก็บมานานถึง 6-7 ปีมีการสร้างหรือไม่แท้หรือไม่ อันนี้กำลังเป็นกระแสร้อนและดราม่ากันในกลุ่มนะครับอ่ะไปชมกันเลย
Rit Real Channel เล่าเรื่องจริงมัน ๆ สไตล์ริท
เปิดประเด็นดราม่าอีกแล้ว อาจารย์โอ๊ตบางแพหลังจากโพสต์ เหรียญ มหาสมปรารถนาหลวงปู่หมุนนะครับเป็นเนื้อทองคำ และโพสต์ว่าเขาบอกให้ดูที่ตัวตัดวลีคลาสสิกไม่เคยเห็น ใช่ว่าจะไม่มีนี่ ไอ้คำนี้เอามาจากรายการโหนกระแสเขาก็โพสต์ลงไปใน Facebook ต่างมีชาวเน็ตต่างมีลูกศิษย์ลูกหาต่างมี FC เข้าไปคอมเมนต์เป็นจำนวนมากโอ้โหงานนี้เป็นดราม่าในกลุ่มหลวงปู่หมุนทันที ล่าสุดร้อนจนไปถึงผู้สร้างเหรียญของหลวงปู่หมุนนี้นะครับซึ่งเขาเองก็ยังมีชีวิตอยู่นะจะแตกต่างจากเหรียญหลวงปู่ทวดปี08ที่เป็นดราม่ากับคุณบอยนะครับอันนั้นคือผู้สร้างไม่อยู่แล้วแต่เหรียญนี้ผู้สร้างยังอยู่ร้อนไปถึงเขาเดือดร้อนไปหาเขาเลยเขาต้องกลับมาชี้แจงเลยนะว่า แจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะเรื่องเหรียญเสมาทองคำหลวงปู่หมุนรุ่นมหาสมปรารถนาพุทธศักราช 2543 ที่มีคนเอามาโชว์กันนั้นไม่มีการจัดสร้างเหรียญทองคำเลยเรื่องนี้ผู้สร้างผู้จ่ายตังค์ได้พูดไปหลายครั้งแล้วว่าไม่มีการจัดสร้างไม่มีในสารระบบของเหรียญรุ่นนี้ดิฉัน สั่งโรงงานเองตรวจนับรับเองกับมือแล้วก็ให้ช่างต่อโค้ดคือบอกว่าไม่มีก็คือไม่มีค่ะ ดิฉันยังมีชีวิตอยู่ก็พูดไปตามความจริงสมัยนั้นพระหลวงปู่ยังไม่ดังเงินทองเราก็มีจำกัดไม่มีคนสั่งจองเหรียญเสมาเนื้อทองคำเลยเราก็เลยไม่ได้จัดสร้างส่วนจะมาบอกว่ามีคนแอบสั่งโรงงานปั๊มเพิ่มก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลยเราทำรัดกุมมากโรงงานปั๊มแทบจะไม่มีใครรู้เลยและณเวลานั้นหลวงปู่หมุนท่านเฝ้าดูตลอดเวลาทุกกระบวนการทุกขั้นตอนการจัดสร้างตลอดจนแล้วเสร็จในพิธีเพราะฉะนั้นโปรดอย่ากลับขาวเป็นดำดิฉันเชื่อว่ามีคนกลุ่มหนึ่งพยายามทำลายความน่าเชื่อถือในเหรียญเสมามหาสมปรารถนาหลวงปู่หมุนปีพุทธศักราช 2543 มาโดยตลอด เรื่องนี้ดิฉันพูดไปหลายครั้งแล้วดิฉันไม่ใช่นายทุนคนขายพระหรืออะไรแต่ที่ดิฉันมาเป็นคนสร้างพระหลวงปู่หมุนรุ่นนี้เพราะหลวงปู่หมุนท่านชี้มาที่ตัวดิฉันให้ฉันมาทำให้มาช่วยอาจารย์ตัว เพราะดิฉันคือลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดหลวงปู่หมุนที่สุดแล้วและยังได้เป็นลูกบุญธรรมหลวงปู่หมุนอีกด้วยดังนั้นทุกขั้นตอนตั้งแต่การออกแบบร่างในกระดาษการแกะทำบล็อกการปั๊มพระการนำเข้าพิธีดิฉันจะรู้เห็นทุกขั้นตอน ก็อยากวิงวอนให้คนหลงผิดคนไม่รู้ได้โปรดทำความเข้าใจได้โปรดศึกษาอย่างละเอียดและถ่องแท้เสียก่อนนะคะและโปรดอย่าเอาอคติใดๆผลประโยชน์ใดๆมาบิดเบือนความจริงคือมันไม่มีก็คือไม่มีไม่ได้สร้างเอาไว้ก็คือไม่ได้สร้างเอาไว้ไม่มีก็คือไม่มี โอ้โห ครั้งนี้ไม่เหมือนกับหลวงปู่ทวดนะครับครั้งนี้ผู้สร้างยังมีชีวิตอยู่และดราม่านี้น่าจะจบแค่ตัวผู้สร้างได้เลยไม่จำเป็นต้องไปที่ไหนไม่จำเป็นต้องไปโหนกระแสเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้า เหรียญไหนที่ผู้สร้างบอกไม่มีมันก็ควรจะจบตรงนั้นเลยถูกไหมครับ ไม่ใช่แค่นั้นทางผู้สร้างยังมีโพสต์อีกว่าเหรียญทองคำเสมามหาสมปรารถนาหลวงปู่หมุนพุทธศักราช 2543 ไม่มีการจัดสร้างนะคะผู้สร้างผู้จ่ายเงินให้โรงงานคือดิฉันเองเหรียญทุกเหรียญผ่านการตรวจนับรับของโดยดิฉันเองหลวงปู่หมุนและอาจารย์ตั้วท่านมอบหมายให้ดิฉันเป็นคนดำเนินการจ่ายเงินทั้งหมดเพราะฉะนั้นผู้สร้างขอยืนยันไม่มีการจัดสร้างเนื้อทองคำในเหรียญรุ่นนี้สาเหตุก็เพราะว่า 1. ไม่มีคนสั่งจอง 2. เราไม่มีเงินเพียงพอในการสั่งทำเหรียญทองคำจะมีก็แต่เพียงหน้ากากทองคำชิ้น2ชิ้น ชิ้นที่เราทดลองทำขึ้นมาแค่นั้น ด้วยเพราะเราไม่มีงบประมาณเพียงพอค่ะเพราะฉะนั้นคำว่าไม่เคยเห็นไม่ใช่ว่าจะไม่มี คำคำนี้ในสายหลวงปู่หมุนในรุ่นมหาสมปรารถนาพุทธศักราช 2543 เป็นคำกล่าวที่ไม่ถูกต้องนะคะเพราะคนสร้างต้องรู้เห็นว่ามันมีหรือไม่มีการสร้างขอยืนยันค่ะเพื่อประโยชน์ต่อคนรุ่นหลังเพื่อยืนหยัดในความไว้วางใจที่หลวงปู่หมุนท่านมีให้ก็ขอพูดความจริงค่ะคือไม่มีการสร้างเนื้อทองคำในเหรียญรุ่นนี้ โอ้โห ขนาดนี้แล้วต้องจบได้แล้วนะครับไม่ควรมีดราม่าหรือมีการกล่าวในแง่ลบหรือมีการอุปโลกขึ้นมาใหม่ มันไม่ควรจะมีด้วยซ้ำเรื่องเหตุการณ์แบบนี้ถูกไหมฮะ เพราะทางผู้สร้างเองเขาก็เจตนาชัดเจนเขาก็ไม่ได้คิดจะสร้างเนื้อทองคำเพราะมันมีเหตุผลรองรับอยู่แล้วว่า คนสั่งจองไม่มีใครสั่งเลยและเงินที่จะสร้างก็ไม่มี เอาสิแล้วคนที่ทำมันขึ้นมาเนี่ยเขามีจุดประสงค์อะไรกันแน่ นั่นก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องกลับไปถามนะครับว่าคนที่นำมาเผยแผ่หรือคนที่เก็บ เนื้อทองคำไว้อะต้องการจะนำเสนออะไรกันแน่มีจุดประสงค์อะไรกันแน่นะครับอ้าวทีนี้ไปอ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตกันบ้างคอมเมนต์แรก เมื่อไหร่จะแขวนกล้อง <laughs> ทวงสัญญา คอมเมนต์ต่อไป เหมือนเด็กงอแงทำตัวน้ำเต็มแก้วจัด คอมเมนต์ต่อไป ผมว่าเขาสร้างกระแสเรียกยอดไลค์นะเรียก engagement เหมือนเขาไม่สนใจอะไรเลยด้วยซ้ำเหมือนเขาจะภูมิใจกับความดังของเขาเหมือนเขาจะรู้ว่าถ้าโพสต์แบบไหนจะได้ยอดไลค์ยอดคอมเมนต์สูงผมว่าทุกคนเลิกกดไลค์และคอมเมนต์ดีกว่าครับ แบนเขาไปเลยครับโอ้โห คนนี้น่าจะทนไม่ไหวละ คอมเมนต์ต่อไป สมคำร่ำลือที่ชาวบ้านหรือเซียนพระทั้งประเทศหลายๆคนให้ฉายาสมนามนี้ ไม่ใช่ใครจะได้มาง่ายๆต้องคนทั้งประเทศยอมรับจริงๆยกนิ้วให้เลยครับโอ้โหอันนี้ประชดประชันอย่างรุนแรง <laughs> ฉายาแกเนาะเซียนแถเนาะโอเคคอมเมนต์ต่อไป ข้อมูลจริงจากผู้สร้างขอบคุณมากครับโอเค คอมเมนต์ต่อไป ชัดเจนขนาดนี้ยังมีใครกล้าพูดอีกไหมล่ะ ไม่มีการจัดสร้างไม่มีในระบบนะครับ คอมเมนต์ต่อไป พิษแถยังกล้าจะยกเอาไปพูดอีกเรื่องทางนู้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องทางนู้นไม่รู้หรือไงคนอื่นเขาไม่โอเคกับพฤติกรรม ลูกศิษย์ลูกหาเคารพศรัทธาหลวงปู่ มาตั้งมากมายเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง จริงๆแหละ อันนี้ก็น่าคิดนะ คอมเมนต์สุดท้าย ทำเป็นรูปแบบหนังสือเป็นทางการแจ้งไว้เป็นหลักฐานเพื่อยืนยันและโพสต์ไว้ในระบบออนไลน์เพื่อให้คนยุคต่อไปได้ทราบครับโยมโอ้โหอันนี้หลวงพ่อหลวงพี่ เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่หมุนมาโพสต์ให้แนวทางไว้อันนี้ดีนะครับทำเป็นหลักฐานไว้นะ โอเค และผมมี ข้อมูลหนึ่งก็คือ ภาพใบจองในสมัยอดีตนะครับมีหลักฐานชัดเจนว่าเนื้อทองคำไม่ได้สร้างจริงๆอ่ะไปดูภาพกัน หากเพื่อนๆท่านไหนหรือพี่ๆท่านไหนอยากจะคอมเมนต์ในกรณีนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยเต็มที่นะครับแอดมินจะฟังและก็อ่านทุกๆคอมเมนต์และกดไลค์ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลของช่องของเราที่เป็นเรื่องจริงกับช่อง Rit Real Channel เล่าเรื่องจริงมันๆสไตล์ Rit นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยที่ช่อง Rit Real Channel นะครับ